ทำอาหารยังไงไม่ให้ติดกระทะนะครับผม ครั้งแรกเราก็จะใช้ครับผมใบตอง
บ่ให้ติดกระทะนะครับ
รองก้นกระทะก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำอาหารมาทอดใส่กระทะนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ครับผม แล้วอาหารของเราจะสุกหรือเปล่า แล้วใบตองจะไหม้หรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเรามาชมดูนะครับว่าจะออกมายังไงครับผม
เราสิทอด
ไม่ว่าจะทอดปลาทอดไก่นะครับผม
ไก่นะครับ
หรือทอดเครื่องในไก่ครับผม
ทอดตับ
ถ้าหากเราใช้วิธีอย่างนี้นะครับผม
ทอดตับครับผม
ก็จะทำให้อาหารที่เราทำนั้น
ลงไป วิธีทอ
ไม่ติดกระทะ
ดไก่หรือว่าทอดไข่นะครับ
พอเราไป ทำความสะอาดกระทะนะครับก็จะทำได้ง่ายครับผม
ไม่ให้ติดกระทะครับผม
เพราะว่าไม่มีเศษอาหารติดกระทะครับผม นี่ก็เป็นไอเดียภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผมที่
ใช้ใบตอง รองก้นนะครับผม
นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าจะออกมารูปแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมนะครับผม เดี๋ยวเราชมให้จบนะครับผม แล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นจริงหรือเปล่าครับผม อาหารเราติดกระทะหรือเปล่า แล้วจะ มีผลออกมาเป็นยังไงครับผม ถ้าเพื่อนๆชมจบคลิปแล้วก็จะ รู้จะทราบนะครับผมว่าเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวเรากลับด้านสักหน่อยนะครับผม เพื่อให้สุกเท่าๆกันนะครับ กลับด้านครับ แล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่งครับ วิธีทำอย่างนี้นะครับ จะไม่ติดกระทะครับผม รอสักครู่แป๊บนึง แล้วเราก็กลับด้านครับ เห็นไหมครับ ไม่ติดกระทะครับผม นี่ครับผม รอสักครู่ครับผม วิธีทอดอย่างนี้ก็จะหอม อาหารเราก็จะไม่ติดกระทะให้เหนียวเหนอะหนะ ครับผม ทอดไก่ ทอดไก่ทอดตับ หรือว่า เนื้อนะครับผม หรือว่าเนื้อ วิธีทอดแบบบ้านๆของเรานะครับ ทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะครับผม นี่ครับ รอสักครู่ครับผม วิธีทอดไก่ ทอดเนื้อนะครับ หรือว่า เราจะทอดปลานี่ก็ สามารถทำได้ครับ ยังไม่สุก
แล้ว
นี่นะ กลับด้านอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม นั่นแหละกลับด้านอีก เห็นไหม ยังแดงอยู่ หมดปัญหาครับเรื่อง ไก่ติดกระทะปลาติดกระทะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับเป็นวิธีง่ายๆวิธีของบ้านเรานะครับ ทำอาหารยังไงไม่ให้ติดกระทะครับ สัก9 นาที10 นาทีก็สุกแล้วครับ เรื่องไฟเราก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงครับเอาไฟอ่อนๆพอครับ เนื้อเราไก่เราก็จะไม่เป็นสีดำนะครับ เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้อง ใช้ไฟแรงครับ เดี๋ยวเรากลับด้านอีกครั้งนะครับผม ก่อนที่จะเอาออกนะครับกลับด้านอีกสักครั้งนะครับ นี่ครับ เริ่มจะสีสวยแล้วครับ เริ่มจะเหลืองแล้วครับ นี่ครับผม เริ่มจะเหลืองแล้วครับเริ่มจะสวยแล้วครับ เราจะทอดไก่สัก10 นาทีนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆรู้สึกหิวหรือยังครับผมรู้สึกหิวข้าวหรือยังครับ คนทำนี่ก็ หิวแล้วครับตอนนี้ แต่ก็ต้องใจเย็นๆครับเพื่อความอร่อยครับผม เราต้องใจเย็นๆก่อนครับ ทำแบบนี้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่จะทำให้อาหารของเราไม่ติดกระทะแล้วพอเราทำความสะอาดก็จะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผม ถ้ายังไงเพื่อนๆก็ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูบ้างนะครับผมลองเอาไปใช้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมจะจริงหรือเปล่าครับผม
นี่เป็น
เราต้อง
วิธี
ทดลองเองทำเองครับผมถึงจะรู้ครับ
ทำอาหาร ไม่ติดกระทะไม่เหนียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดูนะครับเพื่อนๆหลังจากได้10 นาทีแล้วครับผม ทอด10 นาทีนะครับ เราก็จะเอาออกครับผม
เดี๋ยวเรามาดูมาชมพร้อมๆกันครับว่าสิ่งที่เราทำเราทอดไก่นี้เขาจะเป็นยังไงครับจะติดกระทะหรือเปล่าครับ
นี่ครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆอาหารเรา ไม่ติดกระทะ ไม่เหนียวเนี่ยนะพอเรา ทำความสะอาดก็ง่ายนะครับผม ง่าย นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ อย่างสวยเลยครับผม อาหารของเราสีสวยเลยครับผม ไม่ติดกระทะทำความสะอาดก็ง่ายครับผม นี่ครับ
เอาออก
นี่ครับผมก็ นี่ครับผม สีอย่างสวยเลยครับ ไม่ดำครับผมไม่ติดกระทะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ
เมื่อเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำหรืออยากจะเสนอแนะก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผมถือว่าเป็นความรู้นะครับ
ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่า สิ่งที่เราทำ ไก่หรือว่าปลาหรืออาหารต่างๆนะครับ เราทำเสร็จแล้ว เราจะมาดูว่าเขาติดกระทะหรือเปล่าครับผมนี่ครับ เดี๋ยวจะหยิบออกให้ดูนะครับเพื่อนๆ นี่ ครับผมเห็นไหมครับ ไม่ติดกระทะเลยครับผม นี่ครับผม มีแต่น้ำมันนะครับอย่างนี้นะครับเราก็ทำความสะอาดง่ายครับผม ก็ขอบคุณครับผม